ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ รายการ TVA Channel วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2569 หมายเลข 12 อนุชิต ภักดีแก้ว หมายเลข 17 อดิพงษ์ ผลพิกุล หมายเลข 26 ชัยวัฒน์ ถุงคำ หมายเลข 17 บุญยฤทธิ์ วงทร หมายเลข 18 คาร์ลอส อาราอูโจ หมายเลข 22 อนุรักษ์ พันลำ
ก็เหมือนเซตแรกเราทำมาได้ดีนะคะ เล่นตามเกม แต่พอเซต2เนี่ยเหมือนเราเล่นแล้วก็โยนโมเมนตัมให้เขามันก็เลยเกมมันก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปแบบ แล้วก็สร้างความกดดันให้กับตัวเอง ก็ถือว่าเป็นการบ้านในการกลับไปซ้อม เราคิดว่า เกมในวันนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เราได้เห็นข้อผิดพลาด แล้วก็ มันยากมากๆที่เราจะเข้าไปป้องกันแชมป์เราต้องเข้าไป แล้วก็เขาเรียกว่าเรียกดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาให้ได้มากกว่านี้ วันนี้มันได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่มันก็ยังไม่ใช่ว่ามันเป็นการสิ้นสุดของเส้นทางการป้องกันแชมป์ เพราะฉะนั้นแล้วมัน มันต้องเข้าไปแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นทุก skill ที่เราจะต้องฝึกซ้อมเนี่ยมันสำคัญมากๆโดยเฉพาะการรับเสิร์ฟเราค่อนข้างที่จะเสียเยอะแล้วก็การเสิร์ฟเนี่ยวันนี้เรา error เรายอมรับว่าเราค่อนข้างที่จะ error เยอะแล้วก็เขาทำรูปแบบเกมได้ดีก็ถือว่าชื่นชมค่ะแล้วก็ส่วนทางนครราชสีมากลับไปฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นแล้วก็กลับมาเพื่อที่จะเรียก performance ของนักกีฬาให้ได้ดีกว่าเดิมค่ะ
เจอทีมนครราชสีมาก็เป็นทีมที่แพ้ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแชมป์มา 3 สมัยแล้ว แล้วก็มีผู้เล่นค่อนข้างที่ศักยภาพสูง แต่เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะชนะทีมนครราชสีมาอยู่แล้ว แล้วก็เรา ฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมแท็กติกการเล่นกับทีมนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ ขอชื่นชมนักกีฬาครับที่ทำได้ตามแท็กติกที่เราเล่นเตรียมแล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่มาเป็นกำลังใจก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักกีฬาเราฮึกเหิมแล้วก็เล่นได้ ดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ครับ
ก็เซตแรกน่าจะเป็นเพราะว่าเราดูจังหวะบอลไม่ดีด้วยครับ แล้วก็ทำให้แบบว่าจังหวะเข้าตีผิดพลาดไปนิดนึงโค้ชก็เลยเปลี่ยนออกให้เรามาศึกษาเกมข้างนอกก่อน ก็มีความหมายครับว่าเรียกกำลังใจทั้งทีมเลยครับ เพราะว่าเราเป็น อันดับ2มา 2 ปีแล้วก็ปีนี้ก็อยากเป็นอันดับ1ครับ ก็ตามเชียร์ไดมอนด์ฟู้ดให้ผมด้วยนะครับ ครับ